สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 217 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนเราในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร และก็ต้องขอขอบคุณสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย โดยมีราคาเริ่มต้นนะครับ เดือนละ 20-30 บาทต่อเดือน ส่วนคนที่ยังไม่กดติดตามช่องสำรองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยเนาะ Mek enterprise on TV ชื่อนี้ชื่อเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็ 3,000 กับอีก 50 คนติดตามเนาะ ไว้เผื่อ มีอะไรนะครับเผื่อฉุกเฉินช่องบินอะไรก็ว่าไป โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ช่วงนี้เนื้อหาเข้มข้นในทุกๆ EP กันเลยทีเดียว ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่พระเอกของเรานะครับ ได้อ่านเคล็ดอักษรสวรรค์จนทำให้เกิดปรากฏการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เจ้าตัวเองก็ไม่อาจที่จะสามารถอธิบายได้ และท่ามกลางความเป็นห่วงของเราลูกศิษย์และสาวกคนอื่นในจินถิงซานนะครับ จนทำให้เกิดความโกลาหลขึ้น บัดนี้นั้นม่านพลังป้องกันของจินถิงซานนะครับ มันได้เสียหายและถูกทำลายไปกว่าครึ่ง ในส่วนของฟาลี่เทียนนะครับ ได้นอนลงบนพื้นอีกครั้งตัวเขาพูดออกมาอย่างเฉยชาเฮ้อไม่ว่าจะเป็นหรือตายยังไงซะ มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันหรอก เราผู้ฝึกยุทธนะครับ ได้เดินไปทิศทางของขอทานเฒ่าเฮ้อ แต่ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับจินถิงซานจริงๆนะเจ้านั่นแหละที่จะไม่มีเหล้าให้ดื่ม ฟาลี่เทียนเบิกตากว้างนะครับก่อนจะพูดออกมาเฮ้เจ้านี่ก็พูดเฮเจ้านี่ก็พูดมีเหตุผลข้าหวังว่าจินถิงซานจะไม่ได้เป็นอะไรล่ะนะ ตัวเขาได้เหลือบมองไปที่แก่นแท้ของม่านพลังนะครับ ในตอนนี้ดูเหมือนว่าแก่นแท้แห่งม่านพลังจะกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง สีของท้องฟ้าไม่เหมือนกับเมื่อก่อน ม่านพลังที่ทำให้ตัวเขานั้นไม่สามารถออกไปได้ ตอนนี้มันได้จางลงไปแล้วสำหรับฟาลี่เทียนนะครับที่หาทางเข้ามาได้ โดยผ่านม่านพลัง ดูเหมือนว่าทุกสิ่งอย่างนั้นจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับตัวเขาเลย ฟาลี่เทียนได้แต่ส่ายหัวออกมา เฮ้อ ความรุ่งโรจน์ของจินถิงซานคงจะไม่กลับย้อนหวนคืนมาแล้วสินะ ผู้ฝึกยุทธหญิงนะครับ ที่ได้ยินเช่นนั้นต่างก็หันไปมองชายชรา พวกนางรู้สึกนะครับ พวกนางทั้งหมดรู้สึกว่าขอทานคนนี้นั้นเป็นเหมือนกับคนธรรมดาธรรมดา คนธรรมดาแบบเขานั้นกลับพูดถึงเรื่องอะไรแบบนี้ได้ ทุกคนนะครับในตอนนี้ดูกังวล ในที่สุดรูโจก็ได้เดินออกมาจากศาลาหลักของจินถิงซานพร้อมกับมือยังคงไขว้หลัง ตวนมู่เซิงเจ้าเย่หยวนเอ๋อและหัววูเตาเดินตามหลังเขามาด้วยท่าทีที่สะบักสะบอม ราวกับว่าทั้งหมดนั้นพึ่งผ่านการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายมา คารวะท่านปรมาจารย์เหล่าผู้ฝึกยุทธหญิงได้โค้งคำนับนะครับลู่โจยังพร้อมเพรียงกัน เฮ้อ รบกวนช่วยทำความสะอาดทีนะ ลู่โจได้โบกแขนนะครับ จากนั้นหันไปยังทิศทางของศาลาหลักจินถิงซาน ฟาลี่เทียนยังคงนอนอยู่บนที่เดิมนะครับ ที่ที่สูงกว่าเดิม เมื่อรูโจกำลังจะเดินมา สีหน้าของเขาก็ซีดเซียว <coughs> เมื่อลู่โจเดินเข้ามาหานะครับ สีหน้าที่ซีดเซียวของเขาก็ดูกลับจริงจังขึ้นมา เฮ้อ เจ้าสบายดีสินะ ลู่โจได้เดินผ่านไปอย่างไม่แยแสนะครับ ในขณะที่มือยังคงไขว้หลัง ตัวเขาได้จ้องมองไปที่ม่านพลังที่อยู่ใกล้ๆ เฮ้ แล้วเจ้าหวังให้มีอะไรเกิดขึ้นกับข้างั้นเหรอ เปล่าเปล่าเปล่าข้าไม่ได้หวังอะไรแบบนั้นหรอก ฟานลี่เทียนนะครับ พูดในขณะที่กอดขวดเหล้าของตัวเองเอาไว้ ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าจริง ข้าคงอดที่จะได้ดื่มเหล้ารสชาติดีๆต่อไปนะสิ หยวนเอ๋อได้ฟังแบบนั้นได้ตะโกนสวนกลับมาในทันที เฮ้ เจ้านี่มัน กะแต่จะเอาดื่มเหล้าเท่านั้นอย่างนั้นเหรอ ข้าหวังว่าวันหนึ่ง เจ้านั้นจะสำลักเหล้าพวกนั้นจนตายไป ฮึโดยปกติแล้วนะครับ ฟาลี่เทียนไม่เคยที่จะรู้สึกรำคาญ เมื่อต้องเถียงกับสาวน้อยอย่างหยวนเอ๋อ ตัวเขานั้นจ้องไปที่ลู่โจก่อนจะพูดออกมา เฮ้อ ช่างน่าเสียดายจริงๆ หืม น่าเสียดายอะไรกัน ข้ากลัวว่าตัวเองนั้นจะนอนหลับไม่สนิท เพราะเหตุความวุ่นวายในครานี้ หลังจากพูดจบนะครับ ตัวเขาก็ดับตานอนลงอีกครั้ง ตัวเขากำลังพักผ่อนพร้อมกับเพลิดเพลินไปกับการอาบความอบอุ่นจากแสงอาทิตย์ ลู่โจมองไปที่ฟานลี่เทียนนะครับ ก่อนจะพูดขึ้น ข้านะช่วยเจ้าหลับสบายได้มากกว่านี้อีกนะ เท่านั้นแหละครับ หลังจากพระเอกของเราลู่โจนั้นได้พูดจบบัดนี้ ฟานลี่เทียนนะครับ เขาไม่ได้ลืมตาตื่นขึ้น ตัวเขาได้พูดออกมาทั้งที่ตัวเองยังคงหลับตา เฮ้อ ในตอนนี้ข้าน่ะหลับสบายดีอยู่แล้ว เฮ้ เป็นอย่างนั้นเหรอ ลู่โจได้โบกแขนของตัวเองหยวนเอ๋อที่เห็นแบบนั้นนะครับ เข้าใจสัญญาณของอาจารย์ในทันที นางได้เกร็งแขนนะครับ รวมไปถึงกล้ามเนื้อที่มี หลังจากนั้นนางก็ได้เงยหน้าขึ้นก่อนจะพูดออกมา ท่านอาจารย์คะ ท่านเคยบอกไม่ให้ศิษย์นั้นกดขี่ข่มเหงผู้ที่อ่อนแอกว่า รวมไปถึงคนชราและคนพิการไม่ใช่หรือ แต่ถ้าหากศิษย์จัดการขอทานเฒ่าคนนี้ คงไม่เป็นอะไรสินะคะ หืม ข้าเคยพูดอย่างนั้นหรอกหรือ รูโจได้แกล้งถามออกมา ค่ะ งั้นศิษย์คงจะเข้าใจผิดไปเอง กล็อกกล็อกกล็อก ใช่แล้วครับ มันคือเสียงข้อต่อของกระดูกส่วนต่างๆ ที่ได้ดังสนั่นขึ้น ฟานลี่เทียนได้ยินแบบนั้นนะครับ ก็ได้แต่ตัวสั่นก่อนจะลืมตา ตัวเขาได้ขยับถอยหลังก่อนจะพูดออกมาด้วยความหวาดกลัว เฮ้เฮ้สาวน้อย ชายแก่อย่างข้าน่ะ ไม่อาจที่จะต้านทานพลังหมัดของหนุ่มสาวได้หรอกนะ เพราะแบบนั้นอย่าโจมตีข้าเลยจะดีกว่า ใช่แล้วครับ นี่คือสิ่งที่ลู่โจต้องการ หัววูเต๋าที่เห็นแบบนั้นไม่เข้าใจสถานการณ์เลย มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อตัวเขากลับมาจากการส่งตัวหัวยู่จิง ขอทานชราคนนี้กลับได้อยู่บนจินจิงซานแห่งนี้เสียแล้ว จินจิงซานนี้นั้น ไม่ใช่ที่ที่ขอทานธรรมดาธรรมดาจะมาอยู่กินได้อย่างแน่นอน ตัวเขานั้นนะครับได้เฝ้าดูขอทานเฒ่าคนนี้นะครับมากว่าครึ่งวันแล้ว ดูเหมือนว่าขอทานคนนี้จะไม่ได้มีอะไรพิเศษด้วยซ้ำ สิ่งเดียวที่ขอทานคนนี้มีก็คือความไร้ยางอาย รวมไปถึงความกล้าเท่านั้น หยวนเอ๋อได้ยิ้มออกมาก่อนจะพูดขึ้น ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกหมัดของข้าน่ะไม่ได้ทำให้เจ้าเจ็บหรอกหยวนเอ๋อได้ใช้เท้าของตัวเองเหยียบลงไปนะครับอย่างนุ่มนวลแต่ถึงแบบนั้นมันก็แฝงไปด้วยพลังปราณอันรุนแรงหยวนเอ๋อได้เวียงหมัดเล็กๆของตัวเองนะครับไปด้านหน้าตุบตุบตุบ เมื่อถูกหมัดของหยวนเอ๋อนะครับหมัดของหยวนเอ๋อที่ระดมต่อยเข้าใส่ฟานรี่เทียนเขานั้นก็รีบชูมือยอมแพ้เฮ้ใจเย็นๆหยุดก่อนหยุดก่อนข้ายอมแพ้แล้ว ถ้าหากถูกหมัดของหยวนเอ๋อมากกว่านี้นะครับใบหน้าของฟานลี่เทียนนั้นคงเละเป็นโจ๊กแน่นอน ก็แค่นั้นแหละ หยวนเอ๋อได้เดินกลับมานะครับข้างๆผู้เป็นอาจารย์อย่างพึงพอใจหัววูเต๋าเห็นแบบนั้นได้แต่ตกตะลึงก่อนหน้านี้เจ้าเองก็เป็นผู้ฝึกยุทธสินะไม่ว่าร่างกายของคนธรรมดานะครับจะแข็งแกร่งหรือวิเศษวิโสสักแค่ไหนแต่ไม่มีทางเลยที่ชายแก่ธรรมดานั้นจะสามารถต้านทานพลังหมัดของหยวนเอ๋อได้ มีเพียงแต่ผู้ฝึกยุทธเท่านั้นแหละครับที่จะมีความแข็งแกร่งพอที่จะต้านทานพลังหมัดแบบนี้ได้แม้ว่าชายชราคนนี้จะไม่ได้มีลมปราณและดูเหมือนคนธรรมดามากแค่ไหนแต่มันก็พิสูจน์แล้วว่าไม่มีทางเลยที่เขาคนนี้นั้นจะเป็นคนธรรมดาได้ แม้ว่าพลังวรยุทธ์ของขอทานเฒ่านะครับจะหายไปหมดแล้วณบัดนี้แต่ถึงแบบนั้นร่างกายและพลังที่แฝงอยู่นะครับที่ผ่านการฝึกฝนนั้นมันยังคงอยู่เสมอความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพและความคงทนของร่างกายนั้นมันยังคงอยู่เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วๆไป ความจริงเรื่องนี้นะครับ ถูกเปิดเผยโดยเพลงหมัดของหยวนเอ๋อนั่นเองฟานลีเทียนได้พูดตัวไปผู้ฝึกยุทธอะไรกันข้านะก็แค่หนังเหนียวก็แค่นั้นแหละแม้ว่าสภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนข้าก็ไม่เคยเป็นอะไรเพราะแบบนั้นข้าจึงทนทายากหมัดของพวกเจ้าได้ยังไงล่ะหยวนเอ๋อโบกมือขึ้นก่อนจะพูดขึ้นเฮ้งั้นเจ้าอยากให้ข้าช่วยคลายกล้ามเนื้อให้อีกรอบไหมล่ะฟานลี่เทียนได้ยินแบบนั้นก็ได้ถอยหลังกลับนะครับตัวเขาไม่กล้าจะพูดอะไรอีกลู่โจรูปเขาก่อนจะพูดออกมาเฮ้อถ้าหากเจ้านั้นต้องการที่จะกินอยู่ที่จินถิงซานอย่างสบายละก็เจ้าจะต้องปฏิบัติตามกฎของจินถิงซานแห่งนี้เอ้ข้าน่ะทำตามกฎอยู่เสมอแหละคำที่ว่าเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามน่ะข้ารู้เรื่องนั้นดีฟาลี่เทียนได้พูดออกมา งั้นเหรอลู่โจพยักหน้านะครับและพูดขึ้นดีมากเอาละสิครับฟาลี่เทียนนะครับชายที่แข็งแกร่งที่สุดในสำนักบริสุทธิ์ถึงแม้ว่าเขาจะพัดจะโผสูญเสียวรยุทธ์ไปแต่ก็เป็นอย่างที่เราคาดหวังนะครับส่วนตัวผมอยากให้มันอยู่ที่จินถิงซานแห่งนี้นะครับเพราะถ้าหากสามารถกู้คืนพลังมาได้เนี่ยบอกได้เลยว่าจะได้สุดยอดชายที่มี ชายที่มีความสามารถสุดแกร่งเพิ่มมาอีกคนนะครับชายคนนี้มีพลังเทียบเท่ากับ10มหายอดฝีมือฝ่ายคุณธรรมกันเลยทีเดียวมันจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ จินถิงซานของเราเนี่ยกลับมารุ่งโรจน์อีกครั้งได้เหมือนกันเนาะอย่าลืมนะครับพระเอกของเรามีไอ้นั่นอยู่การ์ดที่สามารถใช้ฟื้นฟูพลังได้ 100% นะครับการ์ด rare item ที่ตัวเองได้มาจาก รางวัลใหญ่ที่สะสมแต้มบุญครบ100แต้มนั่นเอง ในเวลานี้นะครับลู่โจกลับมานะครับ หลังจากลู่โจพูดจบนะครับเขาก็ได้หันกลับมามองดูม่านพลังของภูเขาทองจินถิงซานฝานลี่เทียนได้แต่นั่งลงบนพื้นนะครับตัวเขาในตอนนี้ดูสิ้นหวังและไม่สามารถขอความช่วยเหลือใครได้เฮ้อด้วยสถานะที่เจ้ามีในตอนนี้เจ้าคงสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆได้อย่างสบายๆถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า เฮ้อ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากันแน่ถึงได้กลายเป็นคนสิ้นหวังแบบนี้พระเอกของเรานะครับได้ถามออกมาตรงๆเพราะเขานั้นก็อยากรู้เหมือนกันใช่ครับพวกเราทุกคนก็อยากรู้เหมือนกัน ฟาลี่เทียนนะครับเช่นเดิมเขาได้แต่ส่ายหัวก่อนจะตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มเฮ้อการเป็นขอทานนะสำหรับข้ามันเป็นอะไรที่เยี่ยมมากตราบใดที่เจ้าไร้ยางอายมากพอเจ้าก็จะสามารถอิ่มท้องได้นั่นคือสิ่งที่ข้าพิสูจน์มาแล้ว พระเอกได้ยินแบบนั้นนะครับส่ายหัวเฮ้อเจ้านี่มันไร้ยางอายจริงๆ ฟาลี่เทียนตอบกลับมาเฮ้อแม้ว่าจะไร้ยางอายแค่ไหนแต่ข้านะ คงจะรีบจากไปทันทีหลังจากที่ตัวเองอิ่มท้องแล้วลู่โจนะครับมองไปที่ฟาลี่เทียนก่อนจะพูดออกมาอีกครั้งหืมจากไปทันทีเจ้าจะไปไหนกัน ทั่วทั้งใบคือบ้านของข้าไม่มีที่ไหนที่ข้าไปไม่ได้เฮ้เฮ้เฮ้เจ้าคงคิดที่จากที่นี่ไปหลังจากที่กินเหล้าของจินจิงซานหมดแล้วสินะลู่โจได้ถามออกมาหืมฟาลี่เทียนได้เปลี่ยนสีหน้านะครับตัวเขา ได้เคยพึ่งพาจินจิงซาน แห่งนี้ไปแล้วการที่จะปฏิเสธคำขอจากผู้มีพระคุณมันเป็นเรื่องอะไรที่ทำให้ฟาลี่เทียนนั้นรู้สึกลำบากใจปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายแห่งจินจิงซานคนนี้นั้นดูสุขุมมากกว่าเมื่อก่อนน้ำเสียงและท่าทีเขาดูเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดแม้ว่าจะมีความสุขุมนะครับกลับดูน่ากลัวกว่านิสัยที่แสนเกรี้ยวกราดที่ตัวเขาเคยมีมาในอดีต เนื่องจากข้านั้น เนื่องจากเจ้านั้นได้อาศัยอยู่ที่จินจิงซานงั้นก็หมายความว่าเจ้าน่ะเป็นหนี้บุญคุณข้าแล้วยังไงล่ะลู่โจได้พูดออกมาฟานลี่เทียนได้ถอนหายใจเอ๋แต่ข้าน่ะเป็นเพียงแค่ขอทานเท่านั้นนะชีวิตของข้ามันแสนไร้ค่าข้าตอบแทนอะไรเจ้าไม่ได้หรอกนะพระเอกของเรากลับส่ายหัวนะครับตัวเขาพูดออกมาอย่างไม่พอใจ ไร้สาระทุกชีวิตนะมีค่าเสมอแหละ เอ๊เจ้าพูดแบบนั้นมันก็ถูกฟานลี่เทียนพยักหน้าเห็นด้วยแล้วเจ้าต้องการจะฆ่าข้าอย่างนั้นสินะ นี่คือวิธีที่จินถิงซานทำมาโดยตลอดงั้นเหรอลู่โจเหลือบมองไปที่ฟานลี่เทียนตัวเขามองไปที่ฟานลี่เทียนจากมุมสูงในขณะที่ตัวเองยังคงเอามือไขว้หลังสายตาที่ดูนุ่มลึกนี้กำลังจับจ้องไปที่ฟานลี่เทียนอย่างทะลุปุโป่งเมื่อสบสายตากับลู่โจหัวใจของฟานลี่เทียนถึงกับต้องเต้นไม่เป็นจังหวะตัวเขานะครับเข้าใจสถานะที่มีดีหลังจากนึกแบบนี้ท้ายสุดแล้วตัวเขาก็ได้บ่นพึมพำออกมาเฮ้อ ข้านะยังจำใครบางคนจากอดีตที่ผ่านมาได้หยวนเอ๋อนะครับพยายามกลั้นเสียงหัวเราะของนางหลังจากนั้นนางก็ได้พูดขึ้น คนในอดีตที่เจ้าว่าหมายถึงใครกัน หลานชายของเจ้า ตอนนี้สบายดีพวกเจ้าทั้งคู่ได้พบกันในอีกไม่กี่วันแน่ฟานลี่เทียนนะครับถึงกับพูดไม่ออกหยวนเอ๋อของเรามันยังคิดว่าฟานสงกับไอในส่วนของฟานลี่เทียนเป็นลูกหลานเหลนโหลนกันนะครับเฮ้เฮ้เฮ้นางรู้ดีว่าจะจี้ใจดำข้ายังไงสินะเฮ้คำพูดของหยวนเอ๋อนะครับได้เสียบแทงลงไปที่ขั้วหัวใจของฟานลี่เทียนเต็มๆฟานลี่เทียนพยายามนะครับเฉยเมยใส่หยวนเอ๋อให้ข้าได้ตัดสินใจหลังจากที่พบเขาเถอะดีมากลู่โจได้ตอบออกมาเบาๆก่อนเรียกเดินกลับไปยังห้องโถงหลักของตัวเองนะครับ หลังจากลู่โจจากไปหัววูเต๋ายังคงจ้องมองไปที่ฟานลี่เทียน หลานชายของเจ้าอยู่ที่จินถิงซานแห่งนี้อย่างนั้นเหรอก่อนที่ฟานลี่เทียนจะตอบกลับนะครับหยวนเอ๋อก็ได้ชี้ไปที่ฟานลี่เทียนก่อนที่จะพูดอย่างมั่นใจใช่เจ้านี่นะเป็นคุณปู่ของฟานสงยังไงล่ะฟานลี่เทียนนะครับได้ยินแบบนั้นถึงกับสตันและพูดไม่ออกดูเหมือนว่าเขานั้นจะหาทางแก้ตัวไม่ได้ก็อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเป็น ญาติกันจริงๆไหมเดี๋ยวเราก็น่าจะได้รู้ในอีกไม่กี่ตอนข้างหน้านี้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับหัววูเต๋าได้ทำการจัวอี้นะครับโค้งคำนับและพูดออกมางั้นเจ้าก็เป็นปู่ของฟานสงอย่างนั้นสินะฟานสงเป็นเพียงแค่ชายหนุ่มคนหนึ่งเท่านั้นหัววูเต๋าไม่รู้ภูมิหลังของฟานสงมาก่อนเลย ทุกๆคนที่เห็นแบบนั้นนะครับต่างก็เดินจากไปขอทานชารานั้นกำลังถูกหัววูเต๋าชวนคุยและเขานั้นรู้สึกลำบากใจจนแทบที่จะเดินหนีไป ในตอนนั้นเองลู่โจเดินกลับไปที่ศาลาทางทิศตะวันออกทั้งสองคนนะครับ ทั้งสองคนทั้งเจ้าเย่และตวนมูเซิงต่างก็เดินตามตัวเขาไปด้วยความเคารพท่านอาจารย์เจ้านั่นเป็นเพียงแค่ขอทานธรรมดาธรรมดาเหตุใดท่านถึงต้องเก็บมันเอาไว้ด้วยตวนมูเซิงได้ถามออกมาตรงๆเฮ้อ ใจเย็นๆเจ้านั่นนะยังมีประโยชน์อยู่ลู่โจตอบตวนมูเซิงนะครับไม่ได้ตั้งใจจะบอกความคิดทั้งหมดที่ตัวเขามีเมื่อลู่โจนะครับย้อนนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นที่ม่านพลังเขาก็ได้พูดออกมา ในตอนนี้ศิษย์น้องสี่ยังไม่กลับมา และยังมีเหตุการณ์ที่ม่านพลังอ่อนแอลงอีกด้วย ข้ากังวลเหลือเกินว่าศัตรูจะอาศัยโอกาสที่ชุลมุนนี้โจมตีจินถิงซานภูเขาของเราอีกครั้งศิษย์ยินดีที่จะซ่อมแซมม่านพลังแม้ว่าศิษย์นั้นจะต้องสูญเสียพลังวรยุทธ์ไปมากแค่ไหนก็ตามแต่ว่าอย่างไรนะครับพระเอกของเราโบกมือและพูดขึ้น แม้ว่าม่านพลังจะอ่อนแอ ลงไปกว่าครึ่งแต่พวกไร้ฝีมือยังไงซะก็ไม่สามารถฝ่าฟันเข้ามาได้อยู่ดีเมื่อคิดถึงสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะครับม่านพลังที่มีอยู่ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับม่านพลังของแท่นบูชาหยกเขียวเลยหาก10สุดยอดนะครับ หาก10สุดยอดสำนักฝ่ายธรรมะกาที่จะบุกมาถึงจินถิงซานอีกครั้งลู่โจก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับเขายินดีและไม่เสียดายที่จะใช้การ์ดระเบิดสุดยอดพลังของจีเทียนเต้าเพื่อรับมือกับ10มหายอดฝีมือฝ่ายคุณธรรมเพราะยังไงก็ตามถ้าใช้การ์ดพลังนั่นนะครับผลลัพธ์ของมันก็คงจะเหมือนกับตอนแรกที่เรานั้นเคยได้เห็นและเคยประสบพบเจอกันแล้วพระเอกได้ยัดเยียดความปราชัยให้กับ10คนที่แข็งแกร่งที่สุดในฝ่ายธรรมะมาอย่างราบคาบ เอาล่ะเจ้าทั้งสองกลับไปพักผ่อนเถอะลู่โจนะครับพูดออกมาก่อนจะเดินกลับไปที่ศาลาจินถิงซานงั้นพวกเราขอตัวก่อนขอรับท่านอาจารย์ต่วนหมู่เซิงและเจ้าเย่นะครับเดินไปยังศาลาทิศตะวันออก ที่ศาลาลู่โจได้เปิดเมนูระบบขึ้นติงตัวเขาได้แต่สงสัยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ระหว่างที่ตัวเขาในตอนนั้นกำลังทำความเข้าใจเคล็ดอักษรสวรรค์อันที่จริงแล้วพลังของเคล็ดอักษรสวรรค์ไม่ได้น่าสะพรึงกลัวมากแต่เพราะอะไรกันมันถึงเกี่ยวข้องกับม่านพลังได้ตัวเขาได้เหลือบมองเคล็ดวิชานะครับ ที่มีอยู่บนหน้าเมนูดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้มีตัวหนังสือให้ได้เข้าใจเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าในตอนนี้เคล็ดอักษรสวรรค์มันก็ยังคงมีเพียงแค่ส่วนแรกหลังจากลู่โจนะครับ หลังจากที่ลู่โจนั้นนะครับได้รับและได้สัมผัสพลังแรกที่รู้ก็คือพลังแห่งคลื่นเสียงพลังที่แม้แต่ผู้ฝึกยุทธระดับยอดฝีมือนั้นยังต้องเกรงกลัวชิ้นส่วนเคล็ดอักษรสวรรค์ที่ลู่โจเพิ่งได้รับมาเหมือนกับ พลังขั้นที่2นะครับนั่นก็คือพลังไร้เสียงแม้ว่ามันจะดูคล้ายคลึงกับพลังสมาธิมุตราแต่ถึงแบบนั้นมันกลับแข็งแกร่งกว่ามากตัวเขาได้ทดสอบพลังนี้แล้วนะครับจากประสบการณ์ที่ลู่โจโจมาพลังทั้งหลายที่ตัวเขาสามารถใช้ได้นั้นมันมีความรุนแรงมากขึ้นขึ้นอยู่กับระดับความเข้าใจนอกจากนี้นะครับเคล็ดอักษรสวรรค์มันจะต้องมีขั้นที่4ขั้นที่5อย่างแน่นอนชิ้นส่วนเคล็ดอักษรสวรรค์นะครับทำให้ลู่โจ ชิ้นส่วนเคล็ดอักษรสวรรค์ที่ลู่โจได้ มาเพิ่มนะครับมันสามารถเพิ่มความสามารถของตัวเขามากขึ้นมันจะทำให้ตัวเขาได้รับพลังที่แตกต่างกันออกไปสารพัดนานาลู่โจเปิดไปที่เมนูระบบนะครับเหลือบมองไปที่อายุไขคงเหลือ 5,236 วัน ทำไมอายุถึงลดลงไปกว่า 1,000 วันกัน แม้ว่าลู่โจจะสงบเยือกเย็นนะครับ แต่ตัวเขากลับรู้สึกขุ่นเคือง ลู่โจจูๆนะครับทำไมเขาถึงสูญเสียพลังชีวิตไปกว่า 1,000 วันกัน ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาหาคำตอบกันในตอนหน้า มันเกิดอะไรขึ้นกับพลังชีวิตกันแน่ 1,000 วันก็โอ้ยตั้งกี่ปีอะครับ 365 วันเท่ากับ 1 ปี หายไปเกือบ 3 ปีอะครับ โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ